อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆมีรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะโอเคจัดไปครับผม ก็สำหรับตานี้ก็มาจับเป็น Nakroth นะครับผม ตัวตึงตัวเทพของเรานะตัวเก่าเราเลยนะที่เราชอบเล่นเออจัดไป ก็ห่างหายไปนานมากนะครับสำหรับการเล่น Nakroth นะครับก็มาดูนะว่าตอนนี้เราจะได้เฉิดฉายหรือเปล่าน้องเออ ตอนนี้ก็เราก็เป็น Nakroth รับบทเป็น Nakroth โล่เงินนะครับผมเออยังไม่เคยเล่นเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็มาดูครับว่า Nakroth โล่เงินของเราจะแบกทีมได้หรือเปล่านะจ๊ะเออจัดไป เกมไม่มีอะไรมากครับฟาร์มไปก่อนนะ ผมจะเริ่มจากฟ้าก่อนเสมอนะครับผมอย่างที่บอกนะ buff ฟ้านี่สำคัญมากมาเลย มาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคถอยก่อนนะครับ ไปเคลียร์แดงนะ เดี๋ยวเราเล่นให้เวลสี่ก่อนครับเราจะได้เดินไปอ่า gank สะดวกหน่อยนะ พยายามเล่นให้สี่ก่อนครับถ้าป่าสี่ก่อนเนี่ยเราไป gank ได้ง่ายขึ้นเยอะนะโอเคอันนี้เราเอ้ยโอเคได้นะเพื่อน เอาดิ แวนมาสวยเก็บหมดงี้ เก็บหมดงี้อุ้ยมีฟิกอีกโอ้โหเพนไอ้เหี้ยกูโดน แต่ไปสองอะนะมาดิเฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยมันไม่โดนไม่ใช่เหรอวะ เออ ตายได้ไงวะเออมันไม่โดนนะนะเมื่อกี้ ไอ้เพื่อนไล่ไปดิ โอเคเฮ้ยแวนไหวเปล่าวะ ไล่ไปดิ ไอ้เหี้ยนี้ก็ได้โอเคแตกสวย อุ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบนะดีนะกูคลิกแซกทันมาดิ อุ้ยไม่ถึงนะครับ ลุยลุยจะตายมาดิ เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูตาย โอ้ ไอ้เหี้ยมึงยังจะทิ้งฝากเลเซอร์ไว้กับกูอีกโอ้โหตายมาสองตัวนะครับไม่ดีนะครับผมสำหรับ Nakroth นะตายมาสองแล้วไอ้เหี้ย เอาได้นะแบทแมน โอเคตายนะครับสวย ขออุ้ยไม่ได้ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ฟาร์มกันยับๆไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ เราตายมาสองตัวแล้วนะ อย่าให้มันตายไป อย่าให้มีตัวที่สามนะครับน้องๆ เออเฮีย ถ้ามันมีตัวที่สามมันก็อย่าให้มีตัวที่สี่เด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเล่นยากจัดนะ นาคอมตัวต้นเกมนะครับผมก็ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเดี๋ยวเราก็กลับมานะ ส่วนตัวผมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวใครพูด สวย เอาดิ อุ้ย โอ้โห เฮียมีฟิกอีก ไอ้เฮียนี่ก็ได้ แตกหนึ่ง โอเค ได้คิวแล้วนะครับ มาเลยแตกสอง เฮ้ย ไม่ทำอะไรผม โอเคครับ ตีมังกรให้เพื่อนนะ โอเคสำหรับผมเนี่ย อย่างที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย คือว่าเรื่องของ score kill นะครับ ถ้าตาไหนผมโดนกัดอ่ะกัดอะไรล่ะถุย กดดันมากๆแล้วผมได้ kill สักตัวหนึ่งอ่ะ ผมจะรู้สึกว่าผมจะได้เล่นนะ โอเค มาเด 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 มาเดก็บอกแล้ว ถ้าได้ kill สักตัวหนึ่งมันจะได้ไหลนะครับน้องๆ เออ พยายามแท็กเวทไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้เราต้องขยันฟาร์มนิดนึงนะ อันนี้ผมก็ ขึ้นดาบฟาร์มชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็เจาะเกราะชิ้นเล็ก แล้วก็ขึ้น Omni Arm นะ เออ เพื่อเร่ง damage แล้วก็ลด cooldown นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นแบบว่า damage จ๋านะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า item เนี่ยค่อนข้างตามนะครับผม ก็เลยแบบเร่งหา item ที่มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มโบนัส damage ขึ้นมาหน่อยนะครับผม เออ พวกเจาะเกราะเนี่ยไว้ที่หลังก็ได้นะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยมันมีแบบ skill เสริม skill สองมันแรงอยู่แล้วนะ จัดไป อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเล่นที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันผิวดีนะครับ เออคือไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวถ้าเล่นนาคอสเนี่ย เน้นหลักๆก็คือเรื่องของการ attack speed ในการโจมตีนะครับ ถ้ามันตีไวขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะพิวขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้นะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับ โอเค ก็จัดไปครับผม เออ ตอนนี้ score kill มาสามตัวแล้วนะ บอกแล้ว อย่าให้พี่ได้ kill สักตัวครับน้องไม่งั้นเกมมันพลิกนะ เออ อย่าขิงจัดนะครับผม เดี๋ยวกูตายตัวนี้เขินนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเวทฟ้าเขานะ เฮ้ย เฮีย ได้อยู่ สวย เฮ้ย เอาจริงเหรอ ล็อกดีเลเตอร์ เออ สวย เอาดิ เฮีย ตายซะ เฮ้ย เพื่อน มาเลย โอ้โหเฮียไม่วิ่งหนีนะ โอเค ถอยเลยแบท ถอยเลยครับผม เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนนะครับ ไปเคลียร์เลนก่อนนะน้องๆ เออ เดี๋ยวผมจะต้องล้างแค้นในซูเปอร์แมนซะบ้างนะผมให้ โอเค เดี๋ยวผมงัดให้แบทแมนสักทีนะ น่าจะได้เล่นอยู่นะ มาเลย สวย ตาย โอเค แตกนะ แจ๋ว โคตรเวอร์นะครับ ลุยปิดหลังได้นะทุกคน เอาดิ โอ้โหเฮียเฮ้ย อัตยา มาทำไมเราไอ้เฮียฆ่ากูต้นเกมมาโดนกูฆ่าคืนไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มาเดี๋ยวแบท เอาดิ เฮ้ย เอามาให้ตายดิเพื่อน โอ้โหเฮียนี่มันก็ซิ่งจัง สัตว์โตเกียวเดฟ ตึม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 มึงหนีไปไหน โอ้โห ไม่ทันนะครับ มันวิ่งไวจัดเลยอะ มาเด้โอ้โหไม่ไหวนะครับ ไอ้แบทตัวนี้เอ้ยไอ้ซูเปอร์แมนตัวนี้น่าจะเป็น item tank โอเคก็เลยไม่ไหวนะ จัดไป ฟาร์มต่อนะครับผมเคลียร์ timing ไปนะ ไม่ต้องไปบวกมากนะครับตอนนี้เราค่อนข้างแบบกลับมาแล้วนะสกอร์เราก็ค่อนข้างแอคอยู่นะครับห้าต่อห้าสองนะ ห้าสองแต่ไม่ใช่ไซส์พี่ครับน้องชาย <laughs> ไอ้เหี้ยมันเวอร์จัดนะครับผม จัดไป ฟาร์มไปก่อนยาวๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ฟ้าแล้วนะเดี๋ยวโดนเวทเหี้ยเสียว จึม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 นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตี Dark Slayer นะผมอันนี้ผมจะขึ้น ดาบฟาร์มชิ้นใหญ่ก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวนะเพื่อนถ่ายกันถ่ายกัน โอเค เดี๋ยวไปตี Dark ให้เพื่อนดีกว่านะครับอันนี้เป็น Dark ตัวเล็กอยู่นะเราตีไหวนะครับตีคนเดียวได้ หวดไป หวดไป โอเคได้แล้วก็ไปมาเลย ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นว่ะ มันไม่เล่นกับพี่เพราะมันรู้ไงความต่างชั้นของระดับความตึง <laughs> เวอร์วะเฮียนาคอโลโลเงินนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นดาบฟาร์มชิ้นใหญ่ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดักดีกว่านะครับผม อ้าว โหมันดันลึกกันว่ะ รอลินดิสนะครับผมว่าลินดิสเราไหวอยู่นะเพราะ item เราค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมตอนนี้ ลินดิสโผล่ไหมจ๊ะอ่าโผล่แล้วนะแต่เราไม่เห็นเพนนี่ดิ เพนมันแก้ทางเราอยู่นะโอ้โหแม่งมาว่ะเอาลูอี้แล้วกัน มาเลย เอาดิครับน้อง อืมเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเฮียชิบหายละ เออโอเคได้เพนเฉย เฮีย เอาลูอี้ได้เพนนะน้องโอเคครับ เราไปเคลียร์ wave ล่างกันดีกว่ามั้ง เฮ้ยจังหวะนี้กูหิวอะรอตัวซากมาสักตัวนะครับ อ้าวซูเปอร์แมนเฮ้ยไอ้เฮีย มึงมากับเพื่อนมึงก็ไม่บอกโอ้ โหแม่งมากับลินดิสนะครับน้องแม่งทำกูล้อฟรีเลยนะ ตายมาสามตัวแล้วไอ้เฮีย ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวสกอร์เราต้องมาหลักสิบแน่ตานี้นะบอกเลย เฮ้ย เคลียร์กันนะเพื่อน อย่าเพิ่งเล่นกันนะครับผม เคลียร์ wave เคลียร์เลนกันนะครับดัน creep สูงๆนะ เออโอเคเดี๋ยวเราดักนะครับผมหน้าที่ assassin นะเดี๋ยวเรารอล้วงตัวบางๆนะครับผม ลินดิสต้องอยู่พุ่มซ้ายนะ อ่าโอเคครับลินดิสอยู่นี่นะ จับตำแหน่งได้ละเดี๋ยวเจอกันเฮ้ยเคลียร์เพนมาว่ะ มาเลย กูสวบลินดิสก่อน เฮ้ยอะไรน้องเวอร์เฮียเอากูสุดจัดนะ ไม่ได้ต่อนะเพื่อนแบท เอาแม่งดิอุ้ย สวย ก็มาเลยเฮ้ยโอ้โหมึงมากับเพื่อนกูไม่เอา เฮียกูเจอเพนอีกแล้ว โอ้โหเกือบได้นะครับเมื่อกี้ ถ้าไม่เจอเพนนาตาย่าก็แตกนะโอเค ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ลินดิสเราโดนเราชุดเดียวหายนะ เดี๋ยวเจอกันนะผมเดี๋ยวเจอเฟนลูทูธกูแน่ไอ้พวกเฮียเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนสวย ล้างแค้นให้ข้าด้วยโอเคสวยโอเคครับผมแจ๋ว กูบอกเลยครับรอบนี้ไม่มีตายตัวที่ห้าแน่นอนไอ้เหี้ยก็จริงละเปิดโหมดร่างทองนะผมไอเทมเราค่อนข้าง full นะตอนนี้ อันนี้เราขาดเฟนรูทูนะครับเออลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้เราไม่ได้ออกรองเท้านะทุกคน เรามันสายแบบ full damage นะครับโคตรแรงโคตรตึงนะครับผมเออ จริงๆนะถ้าเล่นสายแบบไม่ออกรองเท้ามันรู้สึกว่ามันมันแรงอ่ะทุกคนเออเวลาออกรองเท้าเหมือนแบบรองเท้าแม่งมาคั่น damage เอาไว้อะแม่งมาแบบ ไอ้เหี้ยแม่งมาหยุด การเฉิดฉายของเรานะเออ มาเลย ตายหมดตายหมดเด็อย่างงี้กูก็ตายหมดเด็ <laughs> โอเคถอยก่อนนะครับถอยทับเดี๋ยวไปเคลียร์เลนล่างก่อนเฮ้ยเพนมา เฮ้ยเฮียโอ้โหเจาะจงเจาะจงกูทำไมแล้วไปทำอะไรให้มึง เฮียหลายตัวละไอ้นี่เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวรอ item เราก่อนนะไปเคลียร์เลนล่างกันนะครับผม คีปอันนี้มันกองเงินกองทองนะเราต้องหาเงินกันนะครับผมเพื่อเอาเฟนริวทูธ จัดไป เล่นได้นะเพื่อน เอาได้เปล่า เฮ้ยแบทเฮียเฮ้ยได้นะอย่างงี้ ตาย แตกหนึ่งมาเด้ เอา แตกสอง มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ย เฮ้ยรถถังไอ้เหี้ยแม่งตีกูตีเลือดโอ้โหเกือบตายนะดีกูตีคลิปเอาเลือดได้ เกือบไม่รอดนะผมเมื่อกี้ถ้าโดนไอ้เม็ดกลมๆนี่ตายนะ เมื่อกี้รถถังหรือตัวตีไกลเนี่ยแหละแม่งตีมานะมินเนี่ยนไอ้เหี้ยมินเนี่ยนฝั่งนู้นแม่งเอาเรื่องนะครับผู้เล่นคนที่สิบเอ็ด <laughs> จัดไปครับ นาตาย่าเออสวย โอเคครับไปเอา dark นะครับตอนนี้ จังหวะนี้ต้องไปตี dark แล้วน้องๆเออโอเค ตีไปหวดหวดเฮ้ย จ้าเอ๋ มาเลย มึงไปไหนอะ แล้วมึงไปไหนไรเฮีย จะเอากูไม่ใช่หรอ รู้จักเปล่านาคอสเด็กบ้านในศาสตร์ เฮียนาคอสเด็กบ้านเฉยน้องโอ้โห เวอร์นะครับจัดไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับผมน่าจะได้เฟนรูทูแล้วนะ โอเคเฟนรูทูมาละ สุดยอด item แห่งการแบกนะผมเออ โคตรตึงโคตรเทพโคตรอันตรายนะผมเออจัดไป อันตรายตัวเองนี่แหละจะตายง่ายนะครับเพราะว่าเราจะห้าวไงเฮ้ย โอ้ งัดไม่ข้ามเฮียกำแพงมันก็ใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ใหญ่เกิน กูเป็นนาคอนนะเว้ยมึงยังไม่ให้กูข้ามอีกเหรอ เฮ้ย โอเค เฮ้ยเฮียแบทเวอร์ตายนั่นน่ะโอ้โหดีแบทแม่งออกมาทัน โอเค อ้าวเฮ้ย มาเลยอุ้ย แตกโมเดลเฮีย เอาจริง แล้วพี่เอาจริงไงน้องเก็บมาสามโอ้โหปาดทีเดียวหายนะผมเป็นไงบอกแล้วนะครับผมเฟลิวทูธนี่มันเป็น item ที่แบบ โคตรแรงนะครับผมสำหรับนาคอสสายไม่ออกรองเท้านะ แรงจัดแรงจริง ไม่ติงนางไม่ซิงอะซองไม่ซองอะซิงเฮ้ยเฮียไปเรื่อยไอ้เฮีย พูดเยอะนะครับผมแม่งไม่ได้ฆ่าซูเปอร์แมนเลยนะ skill หมด โอเค น่าจะได้ป้อมบนนะครับผมผมปล่อย dark เป็นเลนบนนะ จัดไป สวยแบทแมน แจ่มแมวนะน้องๆเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนล่างดีกว่านะครับผมน่าจะได้ป้อมเลนล่างปะ โอ้โหแต่ซูเปอร์แมนมาว่ะ โอ้ รถถังเอ้ยแวนการ์ดกูตายโอ้โหเฮียแวนการ์ดกูตายแล้วกูจะตายไหม ตายเกิดมาละโอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอา buff ฟ้าแล้วก่อนนะครับเอาเลือดเอา buff ฟ้านิดนึงนะ จัดไป ต่อไปเราก็เซตเคียวไปเลยนะครับน้องชายเพื่อความแอคความผิวความตึงความเทพนะครับผม มึงจะไหลความไปไหนล่ะ โอเค จัดไป เดี๋ยวไปเคลียร์เลนบนก่อนนะครับ ไปดักด้วยนะครับผม จริงๆอ่ะเรารอดักได้เลยนะเพราะยังไงเพนเขาก็ต้องมาเคลียร์อยู่แล้วนะสำหรับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดยังไงมันต้องมาเคลียร์อยู่แล้วนะ ไม่งั้นเราก็เอ็นบ้านได้นะครับ อ่าเห็นปะเพนมาเคลียร์เห็นไหมโอ้อ่านเกมแบบชิวๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปปิดเลนล่างนะเคลียร์กลางก่อนนะครับ แต่เลนล่างเพื่อนเราน่าจะไหวนะเพราะว่าเพนไม่อยู่นะ จังหวะนี้ กูตีฟ้าก่อนแล้วกัน ตัดเอ้ยเอ้ย เฮียโอเคลินแตกสวย นาตาย่าไม่รอดอย่างงี้ พี่มาแล้วจ้านี่ไงฆ่ากูต้นเกมเยี่ยกูแค้นจัดด้วย ตายไปนะนาตาย่า โอ้ปาดทีเดียวหายบอกละ เอาเรื่องจัดนะผมคลิปนี้กูมากับการพูดเยอะซะด้วย พูดเก่งซะด้วยนะตอนนี้ <laughs> จัดไป โอเคครับผมได้ก๊อตมันที่เรียบร้อยก็เป็นเครื่องการันตีแล้วนะครับว่ายังไงเราก็วินนะครับผมมาเลย ไหวหรือเปล่า ไม่กลัวไหวหรือเปล่านะครับไอตัวนี้มันอึดด้วยนะครับซูเปอร์แมน จัดไป เฮ้ย เลนกลางได้เล่นนะเพื่อนเล่นได้นะครับ เดี๋ยวตีผมจะมาอีกสามวีนะ เอาแม่งเลย เอาแม่งเลย มีตายเกิดมีเคียวกูอะไรอะไรเฮีย มาดิ เฮ้ยเอามันดิ เออโอ้โหจะปาดซะหน่อย มึงฆ่าใครวะนี่อ่ะตายไปดิสวยโอ้โห ไม่รอดนะไอ้สองตัวนี้ มึงไปไหนล่ะไอ้เฮียโอ้ย เอาดิ เอาดิโอ้ย จบเกมก่อนนะครับน้องไม่งั้นสกอร์มียี่สิบโอ้โห เอาเรื่องจัดนะผมสำหรับนาคอสตานี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับนาคอสเกมนี้นะผมก็ ยังพิ้วอยู่เหมือนเดิมนะผมสำหรับฝีมือของพี่นะถึงจะไม่ได้จับตัวละครแบบ ที่เล่นหลักๆไปนานนะผมแต่ก็ยังแบบพอยังตึงยังแอคอยู่นะเพราะว่าเรามาสายตบคอนต้นยังไงล่ะน้องๆ เฮียเอาเรื่องเหมือนจะตึงนะครับแต่มาตบแรงคอนต้นนะเออก็ไม่มีอะไรมากผมก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการเล่นนาคอสสายไม่ออกรองเท้านะอันนี้ผมก็เล่นเป็น rune คีสิบหกนะครับผมดูดเลือดสิบนะแล้วก็ Dragon Claw นะครับเป็น basic เลยนะครับเล่นตามอันดับหนึ่งได้เลยนะเออก็ในส่วนในเรื่องของ step เนี่ยมันก็บอกกันไม่ได้นะผมก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะน้องๆเออตอนนี้ก็ รอไปสิบเจ็ด kill อะครับ assist สิบตัวบอกแล้วพี่ไม่มีตายตัวที่ห้าแน่นอนน้องเออสกอร์ทีมเราก็สามสิบห้า kill นะผมตอนนี้ก็ ค่อนข้างเอาเรื่องจัดนะครับผม damage ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ teamfight ยี่สิบเจ็ด fight นะผมก็ ตึงจัดตึงจ๋านะผมก็มีส่วนร่วมหมดเลยนะครับก็เรามาตึงจัดอะเนาะเออแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับการเล่น Nakroth ก็ประมาณนี้เลยนะผมคลิปหน้าเนี่ยผมจะเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็รอรับชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมอาจจะตัดไฮไลท์นะเออ